สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ออกมาที่นาลุงแล้วนะคะ ก็มาดูน้ำนะคะ โอ้ย กา อีกามาหากินปลา มาหากินปลา โห เบิร์ดบินแซวเลย โอ้โห นู่น สองตัวบินล่อนเลยนะคะ เพราะว่ามันเคยมาหากินปลาที่สระลุงนะคะ โอ้โห นู่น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  ปลาตัวไหนขึ้นมานี่เฉียบแล้วแหละ นู่น มันก็ไปจอบนะคะ มันก็จับอยู่ต้นไม้ มันส่องหาปลา ถ้าปลาขึ้นมามันก็แซวเร็วมากนะ จกไปกินในน้ำเลยนะ นี่นะคะ มันเคยได้กินเนาะ มันก็มาจอบกินปลานะคะ ดูสิคะ นั่งจอบกินนะ นั่งอยู่ต้นไม้นะคะ มองปลา มันตาดีมากนะคะ มันเห็นปลานะคะ ลอยๆ มันก็มาเฉี่ยวเลยนะ นี่สองตัวนะคะ อีกาสองตัว อ้าว นี่บินมาหากินปลาที่น้ำที่นาลุงนะคะ ปลายิ่งเยอะอยู่เนาะ ลุงก็ใช้แยงกันปลาไว้ ปลาเยอะมากนะ เอ้า มันจะได้กินไหม มันบินเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาอยู่นี่ นี่สองตัว บินล่อนอยู่ โอ้โห ดูบินลงต่ำด้วย โอ้ เรามาดูว่ามันจะได้กินปลาหรือเปล่า มันจะเอาปลาได้ไหม นี่นะคะ การวิธีหากินของกานะคะ กาก็จะอยู่บนต้นไม้นะคะ เกาะอยู่จับอยู่ต้นไม้แล้วก็ส่องลงมาที่น้ำ พอปลาขึ้นมามันก็เฉือบเลย ปลาเล็กปลาน้อยหลบไม่ทันนะคะ เสร็จให้มันนะคะ แต่ว่าปลาใหญ่มันกินไม่ได้หรอก มันกินได้แต่ปลาน้อยกับพวกกุ้งนี่แหละ ที่มันช้า มันส่อง อุ้ยตามันมองดีมากนะ สายตามัน เขาถึงว่า นี่แหละ เขาถึงว่าอะไรล่ะ ไอการหากินของกา ตาดี นี่ค่ะ โอ้ มีปลาออกมาหรือเปล่า ปลาเยอะ ได้เอาแยงคั่งไว้เลย จะออกมา เป็นปลาดุกปลาช่อนนะ ปลาที่ในนา พอน้ำแห้งเนาะ น้ำแห้ง โอ้โห ปลาคงจะเยอะนะคะ เพราะว่าขังไว้แบบนี้เป็นปลาธรรมชาติด้วยเนาะ นี่นะคะ น้ำทั้งนั้นเลย ส่วนที่สระของคุณเมย์ก็น้ำเต็มสระเลยเนาะ ดีนะคะ ดีที่ฝนหยุดแล้วนะคะ มันไม่ใช่หยุดนานหรอกค่ะ มันพักค่ะ เดี๋ยวมันก็ตกลงมาอีก ตอนนี้ก็มันก็ปลอยๆอยู่ หญ้าเป็นหวัดเลยนะคะ ตากฝน นี่ก็ลืมหมวกมาอีกแล้ว ตากฝนเป็นบาดหวัดเลย ไปดูฝน เป็นภูมิแพ้ด้วย ยิ่งเป็นหวัด โอ้ ป้าคำใสยังไม่มาเปิดร้านเลย ป้าคำใสกลับกกอกหรือยังเนาะ ยังไม่เห็นมาเปิดร้านเลย อ๋อ นี่ ร้านป้านี่เปิดร้านแล้ว ต้นไม้เต็มหน้าร้านเลย ไปไหนกันหมดแล้วเนาะ อ๋อ กินมาแต่บ้านแล้ว เออ ค่อยกินต้มมาม่า กับต้มไข่ ก็อิ่มแล้ว นอกจากตอนเที่ยง ตอนเที่ยงก็ซื้อข้าวไปซื้อข้าวเลย20 บาทข้าวเหนียว ว่าจะไม่ได้ออกมาเพราะว่าฝนตกเนาะ ก็ไปซื้อ ไปซื้อร้านยายไอ้นั่นแหละ ยายไอ้น้องยายปุ้ยน่ะ20 บาทว่าจะไม่ได้ออกมา พอดีออกมาก็เลยเอาออกมากิน นี่แหละ
ค่อยไปหาอันนี้ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลย อัปเดตให้ดูตอนเช้านะคะ หลังฝนตกนะคะ น้ำท่วมตรงไหนนะคะ เรามาดูนะคะ อ๋อ มาดูก่อน โอ้ยป้าคำใสไปไหว้อยู่ที่นู่นเนาะ นึกแล้วว่าไปใส โอ้ย น้ำท่วม น้ำท่วมอยู่ตรงไหนเนาะ ฝนก็มาอีกแล้ว ลินลินลินอีกแล้ว เมื่อวานนี้ปลูก ไอ้ กุหลาบตากฝน โอ้ เป็นหวัดเลย <laughs> เป็นหวัดเลยข่อย
มันมีไขมันเป็นก้อนอยู่ในนั้นอ่ะ ใช่ มันมีไขมันแห้งอยู่ตรงนั้นอ่ะ แม่ไปนวดแล้ว
ตากฝนหลายเดินไปเดินมาก็ตากฝน
ยานิง
โอเค
แม่บุญถินยังไม่ได้เลยเนาะ
เออ
เจ้าก็ยังไม่ได้สักเสื้อ
ยัง
นั่นแหละค่อยบอกว่าเจ้า
อ๋อ อ๋อ นี่ค่ะ เปียก ดูก่อน บรรยากาศหลังฝนตกนะคะ เราก็เดินไปเดินมาก็เป็นหวัดเลยนะคะ ตากฝนถ่ายคลิปเดินถ่ายคลิปก็ เราก็เดินไปเดินมาเนาะ ไม่ได้เอาร่มมา ก็เลยเป็นหวัดเลย นี่ โอ้ย กุหลาบสวยจังเลย ปลูกแล้ว นี่ดอกสวยสวย โอ้ย สีนี้เป็นสีอะไรเนี่ย โอ้โห สีโอรสนะ สีนี้คือสีโอรสนะ ชอบมากเลย ชอบมากเลยสีโอรสนะคะ ชอบมากเลย สวยสวยมากเลย ชอบกุหลาบสีโอรส โอ้สีแดงก็สวยอีก ว้าว โอ้ผู้หญิงเราเนาะชอบดอกไม้ชอบกุหลาบนะคะ เห็นดอกไม้ไม่ว่าดอกกุหลาบไม่ว่าดอกอะไรนะอ๋อสวยอุ้ยคุณนายตื่นสาย นี่คุณนายตื่นสายป้าสวยจังเลย คุณนายตื่นสายก็สวยนะคะ โอ้โหคุณนายตื่นสาย โอ้ ตัวนี้คุณนายตื่นสายเนี่ย ตัวนั้นมันเป็นอะไรนะไม่ใช่คุณนายตื่นสายอะไรนะ นี่คุณนายตื่นสายนะคะ ตื่นสายกำลังตื่นแล้ว คุณนายตื่นสายนะคะ โอเค นี่ต้นอะไรเนาะ โอเคเลยนะคะ นี่ค่ะ ปู่ก็ได้อาบน้ำทุกวันเลยนะคะฝนตกโปรยให้มาใส่ปู่อาบน้ำเย็นชุ่มสบายเลยปู่จ๋า โอ้โห ชุ่มฉ่ำเหลือเกิน ตอนแล้งรดน้ำต้นไม้เนาะ ตอนทุกวันนี้ไม่ได้รดแล้วนะคะ เทวดาโปรยน้ำให้ทุกวันทุกวันแล้วนะคะ บรรยากาศฝนก็เปรียบร้อยนะคะ ที่โคกหนองนานะคะ โอ้เปียกฝนแล้วโอ้ย นี่แหละเดินไปเดินมาแบบนี้แหละมันถึงเป็นหวัด ไปขอไปเข้าร่มก่อน โอ้น้ำท่วมจุดนี้นะคะ จุดนี้ก็จะมีน้ำขัง น้ำขัง โอเค เราเดินดูสวนหย่อม ตอนฝนตกมันชุ่มชื่นดี ชุ่มชื่นดี ดอกกุหลาบก็ถูก โอ้ฝนมันก็สวยนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณที่ช่วยดูคลิปให้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ